การทำฌานที่เป็นสัมมาสมาธิทำไมต้องย้ำว่าเป็นสัมมาสมาธิ เพราะฌานที่เป็นมิจฉาสมาธินะมันมีนะ นั่งอย่างที่คนส่วนใหญ่ทำนะบอกเข้าฌานเข้าฌานจริงๆไม่ใช่ฌานหรอก จริงๆเป็นการโน้มน้อมจิตให้นิ่งๆว่างๆสงบสงบไปเพลอเพลอเพลินเพลินไป มีโลภะแทรกอยู่นะ ไม่ได้เป็นกุศลจริง วิธี ที่จะทำให้จิตเป็นผู้รู้หรือประภัสสรขึ้นมาถ้าจะใช้วิธี ทำสมาธิเต็มรูปแบบเราก็เลือกสมาธิที่สามารถทำอัปปนาสมาธิได้ อย่างน้อยต้องได้ฌานที่สองนะอย่างถ้าเราบริกรรมนะพุทโธพุทโธสัมมาอรหังอะไรนะแค่อุปจารสมาธิ มันไม่ขึ้นไปถึงฌานเพราะฉะนั้นจะไม่ได้ตัวพุทโธไม่ได้ตัวผู้รู้ไม่ได้ตัวจิตประภัสสร เราก็ต้องเลือก กรรมฐานที่สามารถเข้าฌานได้ ฌานได้นะอย่างอานาปานสติ หรือการเจริญเมตตาอะไรเนี้ยอันนี้เข้าถึงฌานได้แต่ที่สะดวกนะก็คือทำกรรมฐานที่ได้รูปฌาน ถ้าทำเข้าถึงอรูปเนี้ย พัฒนาตัวรู้ยาก ทำรูปฌาน เช่นเราทำอานาปานสติฟังเสียงหลวงพ่อนะ หายใจออกรู้สึกตัว หายใจเข้ารู้สึกตัว หลวงพ่อไม่ได้ใช้เสียงอย่างนี้หายใจเข้า รู้สึกตัว หายใจออกรู้สึกตัวไอ้นี่สะกดตัวเองแล้วนะ หลวงพ่อใช้เสียงเพื่อสื่อให้เห็นความต่าง หายใจเข้ารู้สึกตัว หายใจออกรู้สึกตัว เมื่อเราหายใจไปด้วยใจปกติ นะสำคัญเป็นเคล็ดลับที่เราจะเข้าฌานได้เร็ว คือเราต้องใช้ใจที่ปกติ ถ้าใจเราไม่ปกติเราไปบังคับจิตนะจิตไม่มีความสุขจิตไม่มีความสุขจิตไม่เข้าสมาธิ จิตที่จะเข้าสมาธิมันจิตสบายสบายจิตมีความสุข งั้นเราหายใจเข้าหายใจออกไปนะ ด้วยจิตใจที่ปกติ ไม่เจือด้วยโลภโกรธหลงนะ พอจิตมันเริ่มสงบนะลมหายใจจะเริ่มสั้น นะ ทีแรกเราหายใจนะมันจะยาวๆลงไปถึงท้องน้อย พอจิตมันเริ่มสงบ ลมมันก็ตื้นตื้นตื้นขึ้นมาไม่ลงไปที่ท้องแล้ว ในที่สุดลมก็มาหยุดอยู่ที่ปลายจมูก หรือตรงจะงอยปากอยู่ตรงเนี้ย บางคนมาอยู่ที่ปลายจมูกบางคนอยู่ตรงจะงอยปากเนี่ย เวลาหายใจมันจะรู้สึกเหมือนไหวนิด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 ตรงนี้นะ พอจิตมันลงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดความสว่างขึ้นนะ ร่างกายยังหายใจหรือไม่หายใจเนี่ยจิตไม่รับรู้แล้ว จิตเปลี่ยนอารมณ์ จากลมหายใจมาใช้แสงสว่างนะ ใช้อุคหานิมิต เป็นแสงสว่างที่มันเกิดจากกำลังของสมาธิ อย่างการหายใจนั้นเขาเรียกบริกรรมนิมิตนะ พอมันเป็นแสงขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่รู้ว่าหายใจออกหรือหายใจเข้าแล้วเพราะว่าจิตไม่สนแล้ว จิตมันอยู่กับความสว่าง แล้วพอจิตมันคุ้นเคยนะมันก็เล่นกับความสว่างได้นะ ไม่ใช่สว่างแล้วเคลิ้มเคลิ้ม สว่างแล้วก็ยังมีสติอยู่ กำหนดแสงสว่างเนี่ยให้กว้างขวางได้เท่าที่ต้องการ ใหญ่เต็มศาลาก็ได้ใหญ่เต็มโลกก็ได้นะ ใหญ่ไปทั่ว จักรวาลนะ แล้วแต่กำลังของสมาธิเรา หรือกำหนดแสงสว่างให้เล็กลงก็ได้ เล็กลงเท่าปลายเข็มนะ เวลากำหนดแสงสว่างให้เล็กเหลือเท่าปลายเข็มนะ แสงนั้นจะมีความเข้มมหาศาล เนี่ยตรงที่เราย่อแสงนี้ได้ขยายแสงนี้ได้ตามใจชอบเนี่ยเรียกว่าปฏิภาคนิมิต เมื่อมีปฏิภาคนิมิตนะ จิตเราก็จับอยู่ที่ปฏิภาคนิมิตเรียกว่าวิตก จิตเราเคล้าเคลียอยู่กับปฏิภาคนิมิตเรียกว่าวิจาร จิตจะเกิดปีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งขึ้น จิตก็เข้าสู่ปฐมฌาน เมื่อจิตมันเข้าปฐมฌานแล้วนะ ภาวนาต่อไป สติปัญญามันแก่กล้าขึ้น มันเห็นว่าการที่ เรายังสนใจอยู่ที่ ดวงสว่างนั้นนะ มันเป็นภาระของจิตจิตก็วางแสงนะทวนกระแสเข้ามาหาตัวรู้ ตรงที่จิตมันวางแสงสว่างเรียกมันละวิตกละวิจาร จิตเข้าถึงความมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งนะเหลืออยู่เท่านี้ ที่จริงแล้วไอ้ปีติสุขความเป็นหนึ่งนะมีมาตั้งแต่ปฐมฌานแล้ว แต่ตัวที่เด่นนะคือตัววิตกวิจารในการที่จิตมันไปตรึกไปตรองไปเคล้าเคลีย อยู่กับแสงสว่าง นี้พอวางแสงสว่างเนี่ยจิตทวนกระแสเข้าหาจิต ตรงนี้แหละที่จิตผู้รู้จะเกิดขึ้น นะ พอจิตเข้าถึงฌานที่สอง ในพระไตรปิฎกพูดถึงเอโกทิภาวะ เอโกทิภาวะเนี่ยฝ่ายปริยัตินะเขาก็แปลนะแปลว่าสมาธิ ก็เอกคตามีมาตั้งแต่ฌานที่หนึ่งก็ถือว่าเป็นสมาธิอยู่แล้วนะ ทำไมมีสมาธิซ้อนขึ้นมาอีกสมาธิตัวนี้มันต่างกับตัวแรกยังไงเนี่ยถ้าไม่ได้ภาวนาแยกไม่ออกนะ ที่จริงสมาธิตัวนี้ก็คือความตั้งมั่นของจิตไม่ใช่สงบ นะ มันตั้งมั่น เราฝึกไปเรื่อยๆนะจิตก็เห็นว่าปีติเป็นส่วนเกิน ก็ละปีติเหลือแต่ความสุขเหลือเอกคตาความเป็นหนึ่งนะ แล้วก็เหลือเอโกทิภาวะนะตัวผู้รู้ ต่อมาก็ยังเห็นอีกนะความสุขก็เป็นของเสียดแทงจิตก็วางความสุข เข้าถึงอุเบกขาเอกคตา ตัวผู้รู้ในจุดนี้ จะแข็งแรงมากเวลาเราถอยออกจากสมาธิแล้วนะ จิตผู้รู้ตัวนี้จะแข็งแรงอยู่ได้หลายวันนะแต่ไม่เกินเจ็ดวัน นี่จิตผู้รู้ที่มันผ่านฌานมาเนี่ยนะมันติดใจในความสุขความสงบ มันไม่อยากเดินปัญญา ท่านถึงบอกให้โน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะเนี่ยพอจิตถึงฌานที่สี่แล้ว ถอยออกมาแล้วให้โน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ อย่าให้มันอยู่เฉยให้มันมาเจริญปัญญา อุบายที่จะช่วยมันให้มันเดินปัญญาสำหรับคนซึ่งเข้าสมาธิลึก ก็คือการคิดพิจารณา อย่างถ้าสายวัดป่าท่านบอกให้มาพิจารณากายอันนี้ดีนะ จะให้ไปพิจารณาจิตเนี่ย มันจะไม่มีอะไรให้เห็น เพราะจิตที่มันทรงฌานเด่นดวงมีกำลังแก่กล้ามันก็นิ่งอยู่นั่นแหละ จะไปให้ดูความเกิดดับของมันเนี่ยดูยากมาก